ก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะสอนแฮกรหัสเพื่อนใน Free Fire เนาะ ต่ออันแรกก็คือ เรากดไปที่ประวัติเดรหัสวูคอง อันนี้ อันนี้เป็นรหัส mod นะ เออ อย่า อย่าซีเรียสมาก อันนี้เป็นรหัสหัวขาววูคอง แล้วก็ถือดาบอะไรไม่รู้อ่ะ อยากได้ นี่คัดลอก ไอ ดี แล้วเราก็กด logout กดก่อนนะฮะ กดล็อก พอกด logout เสร็จ เราก็แบบ ไม่ต้องออกนะครับ รอ รอเข้า Google ถึงออก แล้วก็ออกไปแล้วก็มาที่ Google แล้วก็คัดลอก ไอ ดี ที่เรามีเลยนะ พอคัดลอก พอวางเสร็จ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันแบบเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราเนี่ยก็กดเลื่อนออก เลื่อนออก Google แล้วก็เลื่อนออก Free Fire เนาะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ มารอลุ้นทีหน้าเนาะ มาครับ มาลุ้นกันว่าจะได้รหัสหรือไม่ หนึ่ง สอง สามเฮ้ย เฮ้ย ได้เฉย ได้เฉยอะครับ ได้เฉย ทุกคน มันได้เฉยแบบไม่เล่นเลยอะแบบไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย ทุกคนมันได้เฉย เฮ้ย ทุกคน ท่านี้ก็มี ท่านี้ก็มีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคน มันได้เฉย เฮ้ย ทุกคน มีตัวละครหลายตัวละครมากเลยนะ เนี่ย บางตัวละครก็เล่น บางตัวละครก็ไม่เล่นเนาะโคโครู้เจ้าของรหัสคน ไม่ได้เล่นก็แบบ มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย ทุกคน มีตัวละครเยอะมาก ตัวละครเยอะมากเลยอ่ะ ตัวละครโคตรเยอะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มีท่านี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ ดี แบบ ไอ ดี นี้เลยอ่ะ เฮ้ย ไอ ดี แบบนี้เลย เฮ้ย ไอดีแบบนี้ ไอดีที่สมจริงนี่ ไอดีแบบนี้ นี่ ไอดีแบบนี้สิ มันถึงสมจริงนะ เออ นะทุกคนมันถึงสมจริงมากขึ้น โคตรสมจริงอ่ะโคตรสมจริงอ่ะครับทุกคน โหโคตรสมจริง โห โคตรสมจริงมากเลย สมจริงมาก โอ้รหัสอย่างสมจริงอ่ะ มีอันนี้ด้วย เนี่ย เนี่ยมีร้านโมโคสโตด้วย ผมไม่ได้ทำเล่นนะครับ จริงๆครับทุกคนจริงๆครับทุกคน เออ จริงๆครับทุกคนแต่สมมติเฉยๆเนาะ นี่ นี่ครับทุกคน เนี่ยครับ เนี่ย นี่ รหัสครับทุกคน เฮ้ย รหัสอะครับ เฮ้ย รหัสแค่นี้ เฮ้ย รหัสนะ ทุกคนรหัสจริง รหัสจริงอะครับ รหัสจริง เฮ้ย รหัสจริงอะครับ รหัสจริงเลยอะ รหัสจริง ไอ ดี แท้อะ ไอ ดี แท้เลย โห เดี๋ยวดูแต่งตัวดิ รหัสมอดจริงๆเลย มารหัสมอดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รหัสมอดเนาะ โคตรมอดเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน มันเป็นรหัสมอดนะ โอ้ ขอใส่เสื้อนี้ดีกว่า เฮ้ ว้า เฮ้จริงอ่ะ เออ เออ ก็ขอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย